อืมแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มาละของโปรดมาให้เหรอ
แม่ไม่ได้ซื้อแม่เห็นมันตั้งอยู่หน้าบ้านมีใครสั่งมาหรือเปล่า
พ่อสั่งหรือเปล่าแม่
พ่อหรือเปล่าเป็นคนซื้อมาแล้วทำไมไม่เอาเข้าบ้าน
พ่อไม่ได้ซื้อนะ
อ้าวแล้วของใครอ่ะสรุปกินได้ไหมเนี่ย
อย่าไปกินเลยของใครก็ไม่รู้ แม่ก็ไปหยิบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่รู้เขาวางยาหรือเปล่า
แล้วแม่จะไปรู้เหรอก็เห็นมันวางหน้าบ้านคิดว่าใครสั่งมา
เฮ้ยพ่อกล้ากินได้ไงอ่ะของใครก็ไม่รู้
ก็หิวอ่ะ พวกแกก็ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่เหรอ มันกินได้ไม่มีอะไร
เฮ้ยพ่อ
ถ้าพ่อกินแล้วผ่านไปสักชั่วโมงแล้วพ่อไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมากินแล้วกัน
เป็นอะไรเหรอลูก
หนูรู้สึกมึนๆอ่ะ ไปนอนก่อนนะคะ
เอ้าทำไมไม่กินก่อนอ่ะ
นี่มันกินได้จริงๆเหรอพี่
ถ้ามันตั้งหน้าบ้านเรา มันก็กินได้ทั้งนั้นแหละ
ฉันไปทำกับข้าวให้ลูกดีกว่า กินอะไรกันน่ะลูก
นี่แม่ซื้อไก่ย่างของโปรดกันมาเหรอ
ไก่ย่างอะไรอ่ะใครเป็นคนซื้อ
หนูเห็นมันตั้งอยู่หน้าบ้านอ่ะแม่ซื้อมาแล้วทำไมไม่เอาเข้าบ้าน
ไม่นะแม่ไม่ได้ซื้ออะไรตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลย
อ้าว
หรือว่าพ่อจะเป็นคนซื้ออ่ะ
พ่อไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วนะแม่ยังไม่เห็นเข้ามาเลย
เมื่อวานก็ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ วันนี้ก็ไก่ย่าง
แล้วเมื่อวานมีใครกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ้างล่ะ
หนูไม่ได้กินอ่ะ แต่ก็ไม่น่าเป็นอะไรไหมเพราะว่าเมื่อวานพ่อก็กิน
ไก่ย่างเนี่ยก็กินได้นะ แต่ว่าของใครอ่ะ รสชาตินี้ เออ ผมนึกออกแล้ว เหมือนรสชาติที่ประภาทำเลย
ป้าพาเหรอหรือว่าจะเป็นป้าพามาวางไว้ให้ งั้นเดี๋ยวแม่ลองโทรหาป้าพาก่อน อืม โทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะโทรออกไม่ได้
โทรศัพท์เงินหมดหรือเปล่าแม่
อืม
อีกแล้วเหรอ
ขนมจีนนี่ซื้อหรือว่ายังไงอ่ะ
มันตั้งอยู่หน้าบ้านน่ะ
นี่เรากินอาหารที่ไม่รู้ว่าใครเอามาให้หลายวันแล้วนะ
ก็กินกันได้ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ แกกินไก่ย่างไปเมื่อวานไม่เห็นตายเลย
เออ ก็จริง
เออพี่เมื่อกี้ยืนคุยกับใครหน้าบ้านน่ะ
เจ้าหนี้แกไง ฉันจ่ายให้ไปแล้วนะ แต่ได้แค่ดอก
หนูทนไม่ไหวแล้วอ่ะ หนูจะออกไปหางานทำ
ออกไปไม่ได้นะ เจ้าหนี้รอพวกแกอยู่ จะออกไปให้มันทำร้ายหรือไง จำไม่ได้เหรอว่ามันขู่ว่าอะไร
เฮ้ย จะไม่ออกมาใช่ไหม งั้นอยู่ข้างในไปเลยนะ ถ้าออกมาตายทั้งหมดเลย
แม่ มันไปแล้ว
ไหนแม่บอกว่าใช้หนี้หมดแล้วไง แล้วทำไมมาทวงอีก
คือ แม่ไปกู้มันมาใหม่อ่ะ
แล้วแม่จะไปกู้มันทำไม แม่ก็รู้นี่ว่าเสียตรงมันโหดอ่ะ
แล้วจะให้แม่ทำยังไงกันก็ตกงานและพึ่งก็ยังต้องเรียนอีก
พ่อตกใจหมดเลย
นี่แกไปกู้มาอีกแล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่
เออก็เมื่อเดือนสิงหาที่เอามาจ่ายค่าเทอมพึ่งไง
แล้วไหนแม่บอกว่าแม่ขายของได้ไงคะ
แล้วคู่กรณีแกว่าไง
เขาส่งข้อความมาทวงอะดิ บอกว่าให้จ่ายเขาบ้าง
นี่พี่พิการขนาดเนี้ยทำงานก็ไม่ได้ คู่กรณียังใจร้ายอีกเนาะ
ก็แกเป็นฝ่ายผิด ขับรถไปชนเขานี่ ดีนะที่เขาไม่ตาย
อาทิตย์หน้าหนูก็เปิดเทอมแล้วอะหนูว่าหนูไป drop เรียนไว้ดีกว่า
แล้วแกจะไม่เรียนต่อแล้วเหรอพึ่ง
แล้วจะให้ทนเรียนได้ยังไงล่ะบ้านเป็นแบบเนี้ย ถ้าหนูไปเรียนนะก็ต้องเสียเงินอีกตั้งหลายบาท
ก็พ่อกำลังหาเงินให้อยู่ไง
หนูออกไปทำงานหาเงินดีกว่าต่อให้หนูเรียนไปหนูก็ไม่สบายใจหรอกถ้าบ้านเป็นแบบเนี้ยเผลอๆนะจะออกจากบ้านได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เจ้าหนี้มาดักรอทุกวันแบบเนี้ย แต่เมื่อกี้พ่อบอกว่าพ่อจ่ายดอกให้มันไปแล้วนี่ มันก็ไม่น่าจะอยู่แล้วไหมอ่ะ
ก็อยู่แถวนี้แหละช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไป
ไม่เอาอ่ะถ้าต้องทนอยู่แบบนี้นะพวกเราอดตายแน่
พ่อบอกแล้วไงว่าให้รอก่อน
พึ่ง พึ่ง
เพิ่งเป็นไงบ้างล่ะ
อืม เห็นบ่นๆว่าปวดหัวก็เลยให้กินยานอนต่อ
ก็บอกแล้วว่ายังออกไปตอนนี้ไม่ได้
เมื่อไหร่ชีวิตเราจะดีขึ้นสักทีนะ
อีกไม่นานหรอกแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา
พี่เอกฉันขอบคุณและขอโทษนะ ขอบคุณที่พี่พยายามดูแลฉันและลูกทั้งสอง ทั้งๆที่พึ่งและกันไม่ใช่ลูกจริงๆของพี่ และขอโทษที่ฉันสร้างปัญหาให้พี่ และปล่อยให้พี่ดิ้นรนอยู่คนเดียว
เอาเถอะวันหนึ่งมันต้องมีทางของเรา
พี่พี่ ไม่รู้ใครจ้องมองเราอยู่ตรงโน้นน่ะ
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
จริงๆนะพี่ฉันเห็นจริงๆผู้ชายตัวสูงๆจ้องเข้ามา
แตนพี่ว่าเธอเครียดมากกว่า ไปนอนพักก่อนเถอะ
นี่ตกลงใครเป็นคนเอาอาหารพวกนี้มาวางหน้าบ้านเราเนี่ย
ป้าพาเป็นคนเอามาให้
พี่พาเหรอ แล้วพี่รู้ได้ยังไง
เมื่อกี้พี่ออกไปเจอเขาเอามาให้พอดี
อ้าว แล้วป้าเขาจะรีบไปไหนทำไมไม่เอาเข้ามาให้พวกเรา
โทรไม่ติดอีกแล้ว
กินกันเถอะ ตอนนี้สบายใจได้แล้วรู้ว่าป้าพาเอามาให้
อืม ป้าพานี่ก็ทำอาหารอร่อยเนาะ
จริงอยากกินอาหารอร่อยๆแบบนี้ทุกวันเลย
ถ้าทุกอย่างดีขึ้นแม่จะทำของอร่อยให้ทุกคนกินนะ
ถ้าเกิดว่าผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมและทำงานได้ ผมจะพาพ่อกับแม่ไปกินหมูกระทะนะครับ เราไม่ได้กินกันนานแล้ว
อ้าว แล้วหนูอ่ะ
แกกินเยอะเปลือง
โหอะไรอ่ะแม่ดูพี่กันดิ
พี่ไม่มากินข้าวละ พี่แล้วร้องไห้ทำไม
ไม่มีอะไรหรอก พี่คัดจมูกเฉยๆ กินกันต่อเถอะ
อ๋อ งั้นก็รีบมากินได้แล้วข้าวต้มเย็นหมดแล้วนี่
เพิ่งทำอะไรอ่ะ
หนูสงสัยอะว่าป้าพาเขาเอาอาหารมาวางให้ แต่ทำไมเขาไม่ยอมเข้ามาเจอพวกเรา
อ๋อ นี่รอป้าพาอยู่เหรอ
ใช่ ใช่ป้าพาจริงๆด้วย
เดี๋ยวพึ่ง
อะไรพ่อ หนูจะออกไปหาป้าพา หนูจะไปถามเขาว่าทำไมเขาไม่เข้ามาเจอพวกเรา
เฮ้ย
นั่นมันไอ้คนทวงหนี้นี่ มันจะทำอะไรพี่พา
ป้าพา
มันเป็นญาติของแก แกต้องจ่ายให้มันสิ
แล้วฉันจะไปเอามาจากไหนล่ะ ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน พี่เอกทำอะไรสักอย่างสิ มันจะฆ่าพี่พาแล้วนะ
แต่ถ้าเราออกไปตอนนี้มันยิ่งแย่นะ
แล้วเป็นพ่อทำอะไรได้บ้าง จะเห็นแก่ตัวไปถึงไหน
ยังไง แกจะจ่ายไหม ฮะ
พ่อ ทำไมป้าพากับไอ้นั่นมันถึงวิ่งหนีไปแบบนั้นน่ะ
นั่นสิ เหมือนกลัวอะไรเลย
ไม่มีอะไรหรอก แค่บอกว่าจะแจ้งตำรวจอ่ะ
อ้าว แล้วทำไมป้าพาต้องตกใจด้วยอ่ะ
ช่างมันเถอะ
เห็นเข้าใจเลย
มันถึงเวลาแล้ว คุณยังไม่บอกให้พวกเขารู้ตัวอีกเหรอ
พี่เอก
แม่ ใครมาทำอะไรไม่รู้อ่ะ เต็มหน้าบ้านเราเลย
เสียงดังอะไรกันน่ะ
ตกลงเป็นลุงเอกใช่ไหมคะที่ทำเรื่องแบบนี้
นี่มันอะไรกันเนี่ย พี่พา พี่พา
พ่อขอโทษนะที่ไม่ได้บอกความจริงกับทุกคน ทุกคนตายแล้ว มันเป็นความผิดของพ่อเอง
อ้าวพ่อออกไปซื้อข้าวมาแล้วเหรอคะ
ไปตามแม่กับพี่กันมากินข้าวไป
ค่ะ
พี่กินหน่อยนะ
กินกันเลยฉันยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
จะให้ทุกคนกินอิ่มและตัวเองกินน้อยแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำให้นะ
เห็นว่าวางยาก่อนนะ ก่อนจะจบชีวิตตัวเองอะ
สงสัยคงจะกดดันน่ะ เป็นฉันฉันก็เครียดนะ เป็นหนี้ซะขนาดนั้นน่ะ
ฉันขอโทษนะ ที่ทำอะไรให้ไม่ได้ ฉันทำได้แค่เอาอาหารมาให้นี่แหละ ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ขอบใจนะพี่พาที่เอาอาหารมาให้พวกเรา
ไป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 เดี๋ยวตรงนี้
ใครปิดประตูอ่ะหรือว่า
เฮ้ยแป้งอย่าพูดทีหลอนอยู่นะ
แล้วตกลงเขาพิสูจน์ได้ยังว่าตายยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเห็นเขาว่ากันว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนทำนะแล้วก็น่าจะจบชีวิตตัวเองอ่ะ
แล้วไหนใครบอกว่าเป็นฝีมือเจ้าหนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ยังไม่ได้สรุปแล้วว่าเป็นฝีมือใคร
ไปกันเลยแก อยู่ตรงนี้นานอ่ะขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ไป
เห็นว่าตอนเนี้ยผีเริ่มออกอาละวาดแล้วนะป้าพาเจอเมื่อวานเต็มๆเลยอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ นี่พ่อเราเหรอ
พ่อขอโทษพ่อมันเห็นแก่ตัวเอง
ที่พ่อไม่ให้พวกเราออกจากบ้าน เพราะว่าพวกเราไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ พวกคุณต้องรอผมมารับ
พ่อขอโทษยิ่งรู้ว่าทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ พ่อยิ่งรู้สึกผิด เลยไม่กล้าบอกความจริง
คุณควรจะบอกให้เขารู้ตัวได้แล้วนะครับ
ผมไม่รู้จะบอกยังไงให้เวลาผมอีกหน่อยนะครับ
ถ้าพวกเขารู้ว่าความจริงเป็นยังไง อีกไม่นาน พวกคุณจะโดนเผา ยังไงครอบครัวของคุณ เขาก็ต้องรู้ว่าเขาตายไปแล้ว
ผมเป็นคนทำลายชีวิตเขา ตอนนี้ผมไม่อยากทำลายจิตใจพวกเขาอีก
จะมาสำนึกตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วครับ โทษของการตัดชีวิตคนอื่น โทษหนักนะครับ
ขอเวลาผมอีกหน่อยนะครับ
ยังไงลุงก็ต้องไปชดใช้กรรมต่อนะครับ กรรมที่ลุงทำเนี่ยมันบาปมากเลยนะครับ ส่วนพวกคุณหมดเวลาแล้ว ไปกันเถอะครับ
เรากลับกันเถอะ อุ้ม มีอะไรเหรอลูก
ไม่มีอะไรค่ะแม่ เรารีบไปกันเถอะ
ต่อไปฉันจะไปทำบุญให้ที่วัดนะ พวกเธอคงไปสู่สุคติแล้วใช่ไหม
หนูขอให้ทุกคนในบ้านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ
ขอบใจนะที่ให้โชคฉัน ฉันจะเอาเงินไปคืนเจ้าหนี้ของพวกเธอ และต่อไปฉันจะทำบุญเป็นของที่พวกเธอชอบให้นะ
เราไปกันเถอะค่ะแม่
เห็นว่าป้าพาถูกหวยได้เงินไปคืนเจ้าหนี้ที่บ้านหลังเนี้ยติดไว้แล้วนะ
จริงเหรอ แต่ก็ดีแล้วแหละ จะได้ไม่มีอะไรติดค้างต่อกัน
น่าสงสารเนาะแต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่น่าไปตัดสินชีวิตเขาแบบนี้เลย
ไปเถอะแก
เมื่อคืนแม่ฝันถึงพวกเขาด้วย
หนูว่าเขาน่าจะมาขอบคุณที่แม่ทำบุญให้เขานะคะ
ในฝันเขามายืนยิ้มให้แม่ด้วย ไว้เราไปทำบุญให้เขาบ่อยๆนะลูก
ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะช่วยแม่ทำอาหารมาวัดเอง